คุณปู่ไพวงษ์เจอดราม่าลืมหลานสาวน้องปีใหม่ หลังไม่มีภาพร่วมเฟรมในวันตรุษจีน ต้องบอกเลยว่ายิ่งโตก็ยิ่งสวยสำหรับน้องปีใหม่ ลูกสาวของแอฟ ทักษอร ภักดิ์สุขเจริญ และอดีตสามีสงกรานต์เตชะณรงค์ ที่ขึ้นแท่นเป็นซุปตาตัวน้อยเดินตามรอยแม่แอฟ ทักษอร เข้าวงการไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อีกทั้งยังได้รับบทนางเอกตั้งแต่เรื่องแรกเลยทีเดียว และเป็นที่ทราบกันดีว่าปัจจุบันทางด้านแอฟ ทักษอรและสงกรานต์นั้นเลิกรากันไปแล้ว และน้องปีใหม่นั้นก็อยู่กับคุณแม่ แต่ทางด้านแม่แอฟ ทักษอรก็ไม่ได้ปิดกั้นลูกสาว จากครอบครัวของอดีตสามีแต่อย่างใด และยังส่งลูกๆไปเยี่ยมคุณปู่คุณย่าในวันหยุดอยู่บ่อยๆ ล่าสุดทางด้านคุณปู่ไพวงษ์ เตชะณรงค์ก็ไม่เคยลืมหลานสาว แม้ช่วงนี้น้องปีใหม่จะไม่ค่อยได้ไปหา เนื่องจากมีงานเยอะเลยไม่ได้ไปรับอั่งเปา งานนี้คุณปู่ไพวงษ์เลยบอกว่า โคโมรับอั่งเปาไปแล้ว ปีใหม่ว่างเมื่อไหร่มารับที่ปู่ เก็บไว้ให้ ซึ่งงานนี้ก็ได้มีชาวเน็ตรายหนึ่งเข้ามาถามถึงน้องปีใหม่เอาไว้ว่า พี่ปีอยู่ไหน คุณปู่ไม่รักพี่ปีใหม่แล้วหรอ ด้านคุณปู่ไพวงษ์ตอบกลับไปว่า ช่วงนี้ครัว เดี๋ยวซาซาแล้วปีใหม่ คงมารับอั่งเปาจากปู่